มีคนเคยบอกไว้นะครับว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยยกย่องให้ดอกเบี้ยทบต้น เป็นเหมือนสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลกเลย
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็มีประโยคต่อท้ายที่น่าคิดมาก ๆ ด้วยนะคะ ที่ว่าคนที่เข้าใจมันก็จะได้ประโยชน์จากมัน แต่คนที่ไม่เข้าใจก็จะต้องจ่ายให้มัน
ครับผม วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันดู จากข้อมูลที่เรามีเพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลย ว่าพลังของมันเนี่ยทำงานยังไง
ค่ะ ทั้งในแง่ของการสร้างความมั่งคั่ง แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องหนี้สินที่อาจจะพอกพูนขึ้นได้เหมือนกัน
งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจกลไกมันจริง ๆ นะครับว่ามันต่างจากดอกเบี้ยธรรมดา หรือที่เรียกว่าดอกเบี้ยเชิงเดี่ยวยังไง
ใช่ค่ะ แล้วก็ปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เงินมันโตแบบทบต้นได้ขนาดนั้น และที่สำคัญคือเราจะเอาไปปรับใช้กับการเงินส่วนตัวของเราได้ยังไงบ้าง
โอเคครับ เริ่มกันเลยดีกว่า ถ้าพูดถึงความต่างแบบพื้นฐานที่สุดเลย ดอกเบี้ยเชิงเดี่ยวเนี่ยเขาคิดจากเงินต้นก้อนแรกก้อนเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็คิดจากก้อนตั้งต้นก้อนนั้นแหละ
แต่พอเป็นดอกเบี้ยทบต้น มันต่างออกไป คือดอกเบี้ยที่ได้แต่ละงวดเนี่ยมันไม่หายไปไหน
ค่ะ มันจะถูกเอาไปโปะรวมกับเงินต้นเดิม ทำให้เงินต้นก้อนใหม่ที่จะใช้คิดดอกเบี้ยในงวดต่อไปมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ เหมือนที่เขาชอบเปรียบเทียบกับลูกบอลหิมะ ที่กลิ้งลงมาจากเขา ยิ่งกลิ้งนาน ยิ่งใหญ่ขึ้น
ใช่เลยค่ะ หรือนึกภาพต้นไม้ก็ได้ที่มันแตกกิ่งก้านสาขาออกไปเรื่อยๆ ไม่สิ้นสุด หลักการเดียวกันเลยคือ ดอกเบี้ยมันไปสร้างดอกเบี้ยอีกทีหนึ่ง
ครับผม แล้วปัจจัยอะไรบ้างครับที่ทำให้พลังนี้มันแรงขนาดนั้น
หลักๆเลยนะคะ มี 3 อย่าง คือ 1. เงินต้นตั้งต้น
ครับ
ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี 2. คืออัตราดอกเบี้ยต่องวด อันนี้ก็ยิ่งสูงยิ่งเห็นผลเร็ว
ครับ
แล้วก็ 3 สำคัญมากๆ คือจำนวนงวดหรือระยะเวลาค่ะ ยิ่งนานเท่าไหร่ พลังทบต้นก็ยิ่งมหาศาลเท่านั้น
ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ สมมุติว่าเรามีเงิน 100,000 บาทนะคะ ได้ดอกเบี้ย 5%ต่อปี ถ้าเป็นดอกเบี้ยเชิงเดี่ยวเนี่ย พอผ่านไป 30 ปีเงินเราจะกลายเป็น 250,000 บาท
ก็คือได้ดอกเบี้ยมา150,000 บาท
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นดอกเบี้ยทบต้นนะคะ เงิน 100,000 บาทเท่าเดิม ด้วยอัตรา 5%เหมือนกัน 30 ปีผ่านไปมันจะกลายเป็นประมาณ 432,194 บาท
โอ้โห ต่างกันเกือบ 200,000เลยนะครับ
ใช่ค่ะ นี่แหละพลังของเวลากับการทบต้นในระยะยาว
แล้ว แล้วที่เคยได้ยินเรื่องกฎ 72 ล่ะครับ อันนี้มันเกี่ยวกันยังไง
อ๋อ กฎ 72 นั่นเป็นเหมือนสูตรลัดง่าย ๆ ค่ะ เอาไว้ประมาณคร่าวๆว่าเงินจะโตเป็น 2 เท่าได้ในกี่ปี
อือฮึ
ก็แค่เอาเลข 72 ตั้ง แล้วก็หารด้วยอัตราผลตอบแทนต่อปี สมมติได้ 5%ก็เอา 72 หาร 5 ก็จะรู้ว่าประมาณกี่ปีเงินถึงจะ double
อ๋อ เอาไว้คิดในใจเร็ว ๆ ได้
ใช่ค่ะ แต่ก็เป็นการประมาณนะคะ ไม่ได้เป๊ะๆ แต่ก็พอให้เห็นภาพได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าถ้าเราใช้มันเป็นเนี่ย โอกาสสร้างความมั่งคั่งก็มีอยู่จริง อย่างตัวอย่างเมื่อกี้ ถ้าลงทุน100,000ที่ 5% 10 ปีก็ได้160,000กว่าๆแล้ว
ค่ะ
หรือถ้าสมมติว่าหาผลตอบแทนได้สูงขึ้นเป็น 10%ต่อปี แล้วให้เวลามันทำงานสัก 20 ปี เงินอาจจะพุ่งไปถึง 670,000 กว่าบาทได้เลย
ถูกต้องค่ะ ซึ่งหลักการนี้มันก็ซ่อนอยู่ในพวกกองทุนรวมแบบสะสมมูลค่า ที่เขาไม่จ่ายปันผล แต่เอากำไรไปลงทุนต่อให้เรา
หรือการที่เราได้ปันผลหรือดอกเบี้ยมา แล้วเราก็เอาเงินนั้นกลับไปซื้อหน่วยลงทุนเพิ่มเองแบบนี้ก็ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเรียกว่า reinvest ก็คือหลักการเดียวกันเลย หัวใจสำคัญที่คุณพูดถึงเมื่อกี้ก็คือ ต้องเริ่มให้เร็วที่สุด แล้วก็ลงทุนสม่ำเสมอ
ครับผม เพราะยิ่งมีเวลาให้เงินทำงานนานพลังทบต้นก็ยิ่งยิ่งแรง
ที่สุดเลยค่ะ แต่พอมันมีพลังด้านบวกขนาดนี้ก็น่าคิดว่ามันมีด้านตรงข้ามด้วยหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับ มีแน่นอน พลังเดียวกันนี้แหละค่ะที่ทำงานกับฝั่งหนี้สินเหมือนกัน โดยเฉพาะหนี้ที่คิดดอกเบี้ยแบบทบต้น เช่น พวกบัตรเครดิต
ใช่เลยค่ะ บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลบางประเภท ถ้าเราจ่ายแค่ขั้นต่ำหรือจ่ายช้าเนี่ย ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นมันจะถูกเอาไปรวมกับยอดหนี้เดิม
เอ้า กลายเป็นว่ายอดหนี้ที่ต้องคิดดอกเบี้ยในรอบบิลถัดไปมันก็ใหญ่ขึ้น
ถูกต้องค่ะหนี้มันเลยเพิ่มเร็วมากแบบก้าวกระโดดได้เลย ลองนึกภาพ สมมตินายสมชายรูดบัตรไป10,000จ่ายขั้นต่ำ1,000เดียวเหลือหนี้9,000
ครับ
ดอกเบี้ยรอบต่อไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คิดจากแค่ 9,000 นะคะ มันอาจจะรวมดอกเบี้ยที่คิดจากยอดเต็มหมื่นตั้งแต่แรกด้วยทำให้ยอดรวมมันบานปลายไปกันใหญ่
โอ้ ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย และแบบนี้เราควรจะจัดการหนี้พวกนี้ยังไงดีครับ
ทางที่ดีที่สุดเลยนะคะ คือพยายามจ่ายคืนให้มากกว่ายอดขั้นต่ำเสมอ ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
อือฮึ
โดยเฉพาะหนี้ตัวไหนที่ดอกเบี้ยสูงๆเนี่ยต้องรีบจัดการโปะตัวนั้นก่อนเลย เพื่อหยุดวงจรดอกเบี้ยทบต้นฝั่งหนี้ให้ได้เร็วที่สุดค่ะ
ครับ สรุปก็คือการจะใช้ประโยชน์จากดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย ต้องมีทั้งเวลาที่นานพอ เงินทุนตั้งต้น แล้วก็ที่สำคัญคือวินัย
ใช่ค่ะ วินัยในการลงทุนหรือวินัยในการจ่ายหนี้
แต่ก็ต้องไม่ลืมข้อควรระวังเหมือนกัน อย่างเช่นการลงทุนที่มันทบต้นได้ดีๆ เนี่ย บางทีมันก็สภาพคล่องต่ำใช่ไหมครับ คือจะเอาเงินออกมาใช้อาจจะยากหน่อย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องอัตราผลตอบแทนด้วย ว่ามันอาจจะไม่สูงพอที่จะชนะเงินเฟ้อในระยะยาว
อ๋อ หมายความว่าถึงเงินจะเพิ่มขึ้นตามตัวเลข แต่พอเทียบกับค่าครองชีพที่สูงขึ้น อำนาจซื้อจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมากขนาดนั้น
ใช่ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาด้วย
ครับผม
สรุปแล้วนะคะ มันก็เป็นเหมือนดาบสองคมจริง ๆ นั่นแหละค่ะ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ทั้งในทางบวก คือสร้างความมั่งคั่ง และทางลบคือเพิ่มหนี้สิน
การเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ก็เลยเป็นทักษะการเงินที่สำคัญมาก
สำคัญมากจริง ๆ ค่ะสำหรับทุกคนเลย
งั้นหลักการสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ ก็สรุปได้ว่า 1 คือเริ่มให้เร็วที่สุด 2 คือลงทุนหรือจัดการหนี้อย่างสม่ำเสมอ 3 คือเลือกเครื่องมือการเงินให้เหมาะกับเรา 4 คือมีวินัย และ 5 คือจัดการหนี้อย่างฉลาด
ครบถ้วนเลยค่ะ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันดูเล่น ๆ นะครับว่า การตัดสินใจทางการเงินเล็ก ๆ น้อย ๆ ของเราในวันนี้ล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มออมวันนี้ การลงทุนเพิ่มอีกนิดหน่อย หรือการพยายามจ่ายหนี้เพิ่มอีกนิดนึงเนี่ย มันจะส่งผลต่อพลังการทบต้นในชีวิตการเงินของเราในอีก 20 หรือ 30 ปีข้างหน้า ให้แตกต่างกันไปได้ยังไงบ้างครับ